ดูเด็กน้อยรวมตัวกันนะคะ รวมตัวกันเล่นเบาๆค่ะ ดูหนุ่มน้อยคนนี้คาบตุ๊กตาวิ่งไปวิ่งมา FC ดูภาพเอานะคะ โตวันโตคืนค่ะเด็กๆ แม่คงเอาเด็กๆไว้ข้างล่างถาวรแล้วค่ะ คงไม่ได้เอาขึ้นไปข้างบนแล้ว เพราะว่าดูเด็กๆเขาจะติดใจข้างล่าง เพราะว่าแม่เอาไปข้างบนแล้ว ขังน้องไว้ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะน้องเริ่มมีวิธีหาทางออก เล็ดลอดออกมาได้ หรือไม่พี่หรือว่าแม่กำไลทองเขาก็จะหาวิธีทำ ยังไงก็ได้ให้ลูกเขาได้ออกมา แม่ก็เลยปล่อยให้เด็กๆเขา มาอยู่ข้างล่างถาวรแล้วค่ะ ก็จะมีปล่อยพี่ๆเข้ามาเล่นกับน้องๆบ้าง เป็นบางโอกาส อย่างวันนี้พี่ๆก็มีได้เข้ามาเล่นกับน้องๆค่ะ ทองสุกก็มาอยู่ใกล้ๆน้องๆก็ไม่มีขู่ค่ะ อย่างตอนนี้ ก็จะมีพี่เลี้ยงคนนี้ค่ะ พี่ทองเอก คอยดูน้องตลอดเลยนะ แม่กำไลทองหลับ ทองเอกก็จะคอยมาดูน้องน้องวิ่งไปตรงไหนก็จะวิ่งตามน้องไปดูว่าน้อง ไปตรงไหน ถุงทองหลับค่ะ ถุงทองน้องหลับอยู่ตรงนั้น บางช่วงทองเอกก็จะหนีออกไปนอนพักค่ะ พอดีเขาเพิ่งนอนตื่นขึ้นมา เขาก็จะมาเฝ้าน้องๆแทนแม่กำไลทอง เป็นพี่ชายที่น่ารักมากเลยนะลูกนะ ทองเอก เด็กๆสี่กุมารก็กำลังซนกำลังน่ารักค่ะ ซุกซนกันมากเลย เรียนรู้เร็วมากเด็กๆ แม่เองก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กๆเลยค่ะ เพราะแม่ก็ยังไม่เคยเลี้ยงแมวเด็ก ก็เลยต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กๆ ดูเขานะคะ สนุกสนานซุกซน พอย้ายมาอยู่ข้างล่าง เอาของเล่นขนของเล่นลงมารวมกัน บ้านเลยแคบไปเลยค่ะ มีแต่ของเล่นเด็กๆเลยนะ บ้านแม่กิ่ง แม่กิ่งขอโซฟาตัวเดียวลูก ที่เหลือแม่ยกให้พวกหนูหมดเลย แม่ขอโซฟานั่งตัวเดียว เล่นกันเบาๆนะลูก เล่นกันเบาๆนะ เล่นกันแรงเล็บไปข่วนตาเจ็บกันหมด ส่วนคนนี้ค่ะ ทองแท่ง ทองแท่งวันนี้ก็ตาเจ็บ เดี๋ยวแม่ต้องพาไปหาหมอค่ะ เดี๋ยวแม่ว่าจะพาเด็กๆไป ให้คุณหมอ หยอดยาถ่ายพยาธิให้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆกินเก่งกันเหลือเกิน ครบ2 เดือนแล้วคุณหมอบอกว่า หยอดยาพยาธิได้แล้ว ก็จะได้ถือโอกาสพาทองแท่งไปหยอดตาด้วยค่ะ เพราะตาน้องเจ็บ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปนะคะ แม่จะพาเด็กๆไปทำ ตรงส่วนนี้ ตั้งแต่ลงมาข้างล่างน้องก็ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ น้องดูเล่นโลดโผนได้มากขึ้น กระโดดโลดเต้นได้มากขึ้น สาวน้อยทองมาดเล่นอยู่คนเดียวค่ะ เล่นคนละมุมเลยเหรอลูกหืม ทองมาดเล่นกระดิ่ง ทองแท้เล่นริบบิ้นใช่ไหมลูก ส่วนทองมีเล่นอะไร ทองมีเล่นตัวนี้ เล่นกันเบาๆนะลูก เล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆ เล่นคนเดียวก็สนุกได้ค่ะ ทองมาดบอกเล่นคนเดียวก็สนุกได้แม่ ขอบคุณ FC มากนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ ดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ